สวัสดีลูกหมีทุกคน ตอนนี้พี่สองเนี่ยอยู่ที่ ร้านเกี๊ยวน้ำหรือบะหมี่แถวๆคอนโดนี่แหละ พอดีลุงวัดคนขับรถตู้ของดาราเดลี่เขาแนะนำให้มากิน ก็เลยมากิน ไม่ผิดหวังจริงๆ อร่อยมาก สั่งเกี๊ยวน้ำกับเกี๊ยวแห้ง เกี๊ยวน้ำหมดไปแล้วชามหนึ่ง ตอนนี้กำลังกินเกี๊ยวแห้งอยู่ คือจะบอกเกี๊ยวของเขาเนี่ยนะฮะ เป็นลูกเนี่ย ลูกใหญ่มาก อร่อยมาก คือจริงๆร้านนี้ผ่านทุกวันเลยนะ แต่ไม่เคยซื้อไม่ได้เข้ามากิน ไม่คิดว่าจะอร่อย พลาดมา2 ปี <laughs> เดี๋ยวใครมาว่างๆพามากิน นะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหมีทุกคน ตอนนี้ขอกินเกี๊ยวแห้งหมดก่อน